อยากแนะนำให้เพื่อนๆลองใช้กันดูนะคะ เพราะว่าลองใช้แล้วเห็นผลจริงๆค่ะ มาแนะนำนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ มีขนาดหน้าอกที่ใหญ่ อยากจะให้หน้าอกเนี่ยมีขนาดเล็กลง แล้วก็คนที่มีหน้าอกที่ไม่กระชับ อยากจะให้มันกระชับขึ้นนะคะ จะแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ มันคือ เจลลดหน้าอกของยี่ห้อเมโยนะคะ มันจะมีสองสูตรก็คือฝาสีดำแบบนี้ จะเป็นสูตรร้อนค่ะ แล้วก็ ฝาสีขาวตัวนี้ จะเป็นสูตรเย็นนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่มีแพลนอยากจะ ผ่าตัดหน้าอกในอนาคตนะคะ อยากจะแนะนำให้ใช้ค่ะ เพราะว่า เวลาที่เราอ่ะมีขนาดหน้าอกที่เล็กนะคะ หนึ่งเลยค่าใช้จ่ายเนี่ยถูกลง และแผลอ่ะหายเร็วขึ้นค่ะ อยากแนะนำให้เพื่อนๆลองใช้กันดูนะคะ เพราะว่าลองใช้แล้วเห็นผลจริงๆค่ะ จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะ ใครสนใจก็สอบถามได้เลยค่ะ